สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาสิโนของ truthbet เหมือนเดิมครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมครับเซียนกัปตันนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ เวลา สิบเจ็ด สิบเจ็ด นะครับ เลขสวยเลยครับ เลขงามยามดีนะครับผม อ่ะ ซ้ายมือก็เป็นหน้าเว็บ zbex นะครับ หรือว่า zbex เองนั่นเองนะครับผม สำหรับผู้ใช้นะครับ ยังไม่มีบัญชีครับ เปิดบัญชีใหม่ที่ตรงนี้เลยครับ ชื่อผู้แนะนำนะครับ ต้องเป็นชื่อนี้เท่านั้นนะครับผม ถึงจะเข้าใช้งานสูตรและบอทของเราได้ เหมือนทุกครั้งที่ผมเคยบอกไปนะครับ โอเคครับ มา กดเข้าใช้งานสู่ระบบเลยครับ เข้าสู่ระบบเลย เนี่ยครับ หน้าตาก็มีบอทรูเล็ต บอทบาคาร่า บอทเสือมังกรครับ สูตรรูเล็ต สูตรบาคาร่า สูตรเสือมังกรครับ และแน่นอนครับ ขวามือครับ เป็นเกมรูเล็ตครับ ผมจะแนะนำเป็นสูตรรูเล็ตนั่นเองครับวันนี้ โอเค ก็จะมีหนึ่งโซนครับผม สองโซน การแทงแบบกลุ่มละสองแถวและสิบแถวตั้ง วันนี้ผมจะแนะนำเป็นแบบสิบแถวตั้งนั่นเองครับ จะเลือกเล่นห้องแนะนำเลยนะครับ อาร์ ที สามศูนย์หนึ่ง นะครับ โอเค มาตานี้ผมจะเล่นเลยนะ โอเคครับ ผมจะเลือกเล่นแถวละหนึ่งร้อยนะครับ ผมมาได้ทุน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทครับ โอเค กดตามสูตรทางซ้ายมือเลยนะครับ อ่ะ สังเกตง่ายๆเลยครับ สูตรจะเว้นให้เราแค่สองช่องนะครับ ถ้าออกหกตัวเลขนั้นคือเราซวยครับ เนี่ยครับ สิบแถวตั้งครับ ช่วยลดความเสี่ยงของเรามากๆครับ ตัวเลขนะครับ ทั้งหมดมี สามสิบหก ตัวเลขนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึง สามสิบหก เอ้ย ต้องเป็น สามสิบเจ็ด ตัวเลขนะครับ ถ้ามันรวมกันแล้ว โอเคครับ มาตาแรกมาลุ้นกันเลย โอ้ ลืมบอกไปครับ การลงทุนโซนละ หนึ่งร้อย บาท มี สิบ แถวนะครับ ลงทุนไป หนึ่งพัน บาทนะครับ จะได้กลับมานะครับ สองร้อย บาทนั่นเองครับ ต่อรอบนะครับ กำไร สองร้อย บาทต่อรอบนะครับ โอเคครับ ตาแรก สามสิบ อ่ะ มาแล้วครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท หักทุนไป หนึ่งพัน จะเหลือ สองร้อย บาทนะครับ นั่นคือกำไรของเรานั่นเอง โอเคครับ กดตามสูตรเหมือนเดิมครับ เว้นไว้สองแถวเหมือนเดิม อ่ะ กดดีๆนะครับ อย่ากดผิดเหมือนผมนะ สังเกตดีๆเลย กดที่ริมเส้น เว้นไว้ช่องที่ว่างไว้นะครับ สองแถวนั่นเอง โอเค ลงทุนไปอีก หนึ่งพัน บาทครับ ตานี้ เนี่ยครับ สูตรรูเล็ตครับ ลงทุนเยอะนะครับ ได้กำไรน้อย ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะนะครับ ลงทุนเยอะก็ช่วยลดความเสี่ยงของเราไปอีกในตัวนะครับผม ช่วยลดความเสี่ยงลงเยอะมากๆเลยครับ เท่าตัวเลยเลยครับ ว่า เกมรูเล็ตนะครับ เป็นเกมมาตรฐานสากลของคาสิโนทุกคาสิโนเลยครับ โอเค มาลุ้นกันเลยตานี้ ออกอะไรเนี่ยตานี้ สิบเจ็ดปะ โอ้ไม่ใช่ครับ โอเค สิบสามครับ สิบสาม โอ้โห เกือบครับ เกือบ เห็นไหม สิบสาม อยู่ในโซนที่เราเล่นพอดี โอเคครับ ได้เพิ่มมาอีก สองร้อย บาท กำไร สี่ร้อย แล้วนะตอนนี้ มา ไปกันต่อเลย ว่างไว้สองแถวเหมือนเดิม สังเกตง่ายๆนะครับ สูตรจะให้เรามาแบบนี้ อุ้ย กดอะไรเนี่ย โอเค ไปต่อเลย โอเคครับ ลงทุนไปอีกหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับ ขออภัยครับ ลิ้นพันกันครับผม ขอโทษทีครับ อ่า ดูจาก history ข้างๆแล้วนะครับ ข้างล่าง นะ เห็นไหม ถือว่าสวยนะครับ อ้าว โอเค อุ้ย กราฟนะครับ ดูกราฟ โอ้โห ไม่มีแดงเลย เขียวมากครับ ตานี้ ชอบมากเลย มาลุ้นผลกันเลย ถ้าออกศูนย์เนี่ย โคตรสวยนะครับ ผมบอกเลย สวยมากๆเลย ต้องไปทำบุญเก้าวัดแล้วแหละนะ มาตานี้ออกสิบห้า โอเคครับ ผมเกือบเหมือนกันนะ ตาเมื่อกี้สิบสาม ตานี้มาสิบห้า ถ้าออกสิบหกมาเนี่ย โอ้โห สวยเลย อ่ะ ได้มาเพิ่มอีกสองร้อยบาท กำไรตอนนี้หกร้อยบาทแล้วนะ มาไปต่อเลยครับ ขอเวลากดสักครู่ มา โอเคครับ การกดสิบแถวตั้งนะครับ ต้องแม่นยำจริงๆนะครับ ห้ามผิดพลาดเด็ดขาดเลยนะ ถ้าผิดพลาดมานี่คือซวยเหมือนกันนะ เห็นว่าบอทสิบแถวตั้งนะครับ กำลังจะนำเข้ามาใช้งานนะครับ บอทเป็นตัวบอทนะครับ บอทสิบแถว นั่นคือเราไม่ต้องมากดมือแบบนี้เองครับ จะมี บอทลงทุนให้ตั้งค่าการเดินเงินแค่นี้เองครับ เร็วๆนี้ครับ พบได้แน่นอนครับ บอทสิบแถวตั้งครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองการใช้งานอยู่ครับ โอเค ออกสิบสี่ครับ สิบสี่ โอเค ได้กำไรมาเพิ่มนะครับ เป็นแปดร้อยบาทแล้วตอนนี้ อ่ะ ผมจะเล่นแค่ห้ารอบพอนะ รอบนี้รอบสุดท้ายพอนะ โอเคครับ ไปต่อเลย ยืนยันครับ ลงทุนไปอีก หนึ่งพัน บาทครับ สิบแถวตั้งเนี่ยครับ ผมชอบตรงนี้อย่างเดียวเลยครับ ช่วยลดความเสี่ยงเราลงมากๆเลยครับ ทำให้เราไม่ต้องไปแบบว่าคิดเยอะอะไรมากมายครับ กดตามสูตรแค่นั้นครับ ว่างไว้สองแถวครับผม ถ้าได้กำไรมารอบนี้ผมพอเลยนะ ผมเล่นแค่กี่นาทีเองเนี่ย ไม่ถึงสิบนาทีเลย ได้กำไรมาแล้วครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้โอเคครับ สวยครับ ออกที่เลขเจ็ดนะครับ สีแดง โอเคครับ มา ได้กำไรมาเพิ่มอีก สองร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ แอดไลน์ของเรามาเลยครับ แอดเซียนบอทนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีสูตรต่างๆให้เพื่อนได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ